ถ้าใครมีเหรียญแบบนี้นะครับ เขาว่ากันว่านะครับราคา สามแสน เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาดูข้อมูลกับรายละเอียดไปพร้อมๆกันนะครับ ฟังให้ดีนะครับ ฟังให้จบนะครับผมก็กราบสวัสดีนะครับ เพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel นะครับ ในวันนี้นะครับเราก็มีเหรียญนี้เลยนะครับ ที่จะมาให้ข้อมูลกับทุกคนทุกท่านนะครับ เนื่องจากเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่มีราคาอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนทุกท่านเนี่ย ติดตามดูคลิปแล้วก็ศึกษาข้อมูลกับรายละเอียดไปพร้อมๆกับผมนะครับ เนื่องจากเป็นเหรียญที่หายากเนาะ เหรียญนี้นะครับจะเป็นในส่วนของบล็อกสยามมิน นะครับ มันจะมีแบบบล็อกประเทศไทยด้วยนะครับผม และตรงนี้นะครับเป็นรัชกาลที่เก้า ด้านหน้านะครับเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับของในหลวงในรัชกาลที่เก้า นะครับผม เหรียญนี้นะครับจะเป็นเหรียญแบบขอบเรียบ นี่ ขอบเรียบ แล้วก็จะมีข้อความสลักไว้นะครับ เออ ก็ไป ส่งกล้องกันดูเอา เหรียญนี้นะครับ จะเป็นเหรียญ ห้า บาท ครุฑเฉียงหรือครุฑข้าง นะครับ เหรียญนี้นะครับถูกประกาศใช้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ขึ้นมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับผม ก็ รายละเอียดคร่าวๆก็คือตรงนี้เนี่ยห้าบาทตรงนี้จะเป็นชนิดราคา นะครับ พร้อมกับข้อความนะครับ ตรงนี้ว่าประเทศไทย นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นปีพศ สาเหตุที่เรียกกันว่าครุฑเฉียงหรือครุฑข้างนะครับ เนื่องจากครุฑเนี่ยเขาจะอยู่ตรงด้าน อ่าด้านข้างเหรียญ จะเฉียงๆหน่อยนะครับ ไม่ตรง เออ จึงเรียกกันว่าครุฑข้างหรือครุฑเฉียงนั่นเอง นะครับ ปีที่ประกาศรับซื้อเนี่ยสำคัญนะครับ โดยปกติทั่วๆไปแล้วนะครับ คุณเป็น เอฟ ซี เราจะเจอกันในส่วนของปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ กับ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แล้วอีกหนึ่งปีที่เขามีการเล่นก็คือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เนี่ย จะเจออยู่น้อยนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าคุณเจอปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับ ราคาเนี่ยจะแพงอย่างมากเลยนะครับ แต่ถ้าเจอปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หรือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เนี่ย ราคาจะยังไม่แพง นั่นเองนะครับผม ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลอัปเดตนะครับ ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ ศึกษาข้อมูลแล้วก็ พูดถึงราคา เออ ไม่รู้ว่าผมพูดถึงราคาไปยัง ราคารับซื้อเหรียญครุฑข้างหรือครุฑเฉียงเหรียญนี้ ถ้าเป็นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สองห้าสองสี่ จะเล่นกันอยู่ที่เท่าไหร่เพื่อนๆ ลองทายมา ถ้าเจอปี สองห้าสองสี่ นะครับ จะมีการเล่นกันในตลาดนักสะสมนะครับ แพงถึง สามแสน บาทนะครับ อย่างไรเพื่อนๆ เอฟ ซี ก็นะครับ ส่งภาพเข้ามาประเมินราคานะเบื้องต้นได้นะครับ ผมก็เข้าไปที่หน้าช่องนะครับ จะพบ ไลน์ แอดอยู่ที่หน้าช่องนะครับ ก็อย่าลืมแอดไลน์เข้ามาประเมินราคาณเบื้องต้นได้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ